Y Club Society วันนี้จะพาไปดูซีรีส์วายใหม่นะครับในปี สองพันยี่สิบห้า ของค่าย Star Hunter ครับ ว่ามีเรื่องอะไรบ้างใครแสดงไปตามดูกันครับ มีตัวอย่างสั้นออกมาให้เห็นกันแล้วนะครับ เริ่มต้นด้วยซีรีส์โซนนี้มีคนจอง TIME ZONE The Series ครับ เรื่องราวเพราะความซวยนะครับ จึงทำให้เขาโดนไอ้โซนนะครับประธานนักเรียนตัวแสบโยนเข้าห้องปกครองครับ งานนี้จะต้องมีการแก้แค้นนะครับ แต่แก้แค้นยังไงให้โดนคนอื่นเขาเอาคืนแบบทั้งตัวและทั้งใจครับ เรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อไปนะครับ ติดตามกันได้ในซีรีส์โซนนี้มีคนจองครับ TIME ZONE The Series ในปี สองพันยี่สิบห้า ครับนำแสดงโดยบทไทม์นะครับ รับบทโดย อิคคิว ครับ โซนครับ รับบทโดยอามัส ฉลามรับบทโดยฟุก ปอนรับบทโดยโอเว่นครับ
โอ้ยมึงเจ็บไปไหนทาม
ไม่เจ็บมั้งไอ้เหี้ย
รีบไปเถอะเดี๋ยวอาจารย์มา ไป
จะไปไหน
แล้วมึงยุ่งอะไรด้วยครับไอ้โซน ก็แค่ประธานนักเรียนปะวะ ไอ้ฉลามกูว่าเรารีบไปกันดีกว่า
ได้มึง
ไอ้ไทม์ ไอ้โซนมันเรียกพ่อแม่มึงมาได้นะเว้ย
เชี่ย
ลองมันกล้ามาจับผมดูสิ ผมจะจับไอ้หน้าหล่อประธานนั่นน่ะ เป็นแฟนซะเลยจะได้จบจบ
ปล่อยกู ไอ้โซน
มึงเริ่มเองนะ ไอ้โซน
โถ ทำเป็นงอนไปได้ งอนเป็นเมียกูไปได้
ใครเป็นเมียมึงครับ
เป็นเมียกู ไม่ได้แย่หรอกนะ
เรื่องที่สองกับซีรีส์รักรสนมจืดครับ Flirt Milk The Series เรื่องราวเมื่อหนุ่มนมจืดนะครับรุ่นพี่สุดซีดนะครับไร้รสมาเจอกับรุ่นน้องสุดเซอร์รสจัดอย่างพระเอกครับ เรื่องนี้ใครจะเผลอใจกันก่อน เมื่อต่างคนต่างสุดขั้วนะครับ แต่ก็แอบรักเขา และต้องมีศัตรูหัวใจมาขวาง งานนี้พระเอกของเราก็เลยต้องเปลี่ยนลุคอยากหล่อครับ เรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อไปติดตามกันได้ในซีรีส์รักรสนมจืดครับ Flirt Milk The Series ในปี สองพันยี่สิบห้า ครับนำแสดงโดยภู-ภูรินท์ พัฒนวิริยะวาณิช นีล กวิศวร์ สันทราบ นิวตัน- ไวยากรณ์ วงศ์ขาแก้ว
ผมชื่อนมจืด ชีวิตผมสงบสุขมาตลอด จนกระทั่งผมมาเจอกับ
เฮ้ย
พระเอก
นี่ชื่อพระเอกนะ
แดกแต่นมจืด
เราชอบนมจืดที่สุดอ่ะ
เดี๋ยวเราต้องรีบกลับแล้วอ่ะ
เอามา กูกอดมึงไม่ได้หรอ กอดนิดกอดหน่อยทำมาเป็นร้อง
มานมจืด
เอาก่อน
ไอพระเอกยุ่งอะไรกับเด็กกู
ผมรู้ ว่าพี่จีบมันอยู่ ว่าผมรักมันแค่ไหน
อยากหล่อวะ มึงนี่นะอยากหล่อ
คนเรามันก็อยากเปลี่ยนแปลงตัวเองบ้างปะวะ เฮ้ย เฮ้ย เรามาลองคบกันดูไหม
แค่ได้อยู่ด้วยเท่าไร แค่มีกันอย่างนี้ก็โอเค
เรื่องที่ สาม ซีรีส์เดือนหลงเดือน ว่าจะร้ายสุดท้ายก็รัก True Moon The Series ครับ เรื่องราวของปรากฏการณ์ดาวเคียงเดือนไม่มีทางเกิดขึ้น เพราะตอนนี้เดือนกับรองเดือนเขาจะเคียงกันเองแล้วครับ เมื่อความเข้าใจผิดของดาวมหาลัยระหว่างเดือนกับรองเดือน งานนี้ต้องมีการรับผิดชอบ เคลียร์ไปเคลียร์มายังไงต้องกลายมาเป็นแฟนกันแทนครับ งานนี้เดือนจะหลงเดือนกันเองแล้ว เรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อไป ติดตามกันได้ในซีรีส์เดือนหลงเดือน True Moon The Series ในปี สองพันยี่สิบห้า ครับนำแสดงโดยแพทรับบทดน ก้องรับบทอาร์ม มังกรรับบทโดยมอสครับ
มึงยุ่งอะไรกับแฟนกู
กูกับแป้งไม่ได้เป็นอะไรกัน
มึงคิดว่ามึงเป็นเดือนมหาลัยอะ แล้วจะยุ่งกับแฟนชาวบ้านเขาไปทั่วก็ได้เหรอวะ
ไอ้นี่มันชื่อก้อง เป็นรองเดือนมหาลัยที่กำลังเข้าใจผิดว่าแป้งคือดาวมหาลัย แต่สำหรับผม ผมไม่เคยยุ่งกับแป้งเลย
มึงทำให้แป้งเลิกกับกู มึงต้องรับผิดชอบเรื่องนี้
มึงจะให้กูรับผิดชอบยังไง ทำขนาดเนี้ย จะให้กูเป็นแฟนมึงแทนแป้งเลยหรือไง
เออ ถ้ามึงทำให้กูได้อะกูก็โอเค
ผมไม่รู้ว่าผมพูดอะไรพล่อยๆออกไป ผมกำลังลงเดือนแล้วล่ะสิครับ
น้องที่โรงเรียนอ่ะให้มาช่วยติวสอบเข้าสถาปัตย์ชื่อมังกร
ทั้งหมดนี้นะครับก็คือซีรีส์วายใหม่นะครับของค่าย Star Hunter ที่คาดว่าจะได้รับชมกันในปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe นะครับว่าในคลิปต่อไป Y Club Society นะครับจะนำเรื่องราวของหนุ่มวายคนไหน หรือซีรีส์วายเรื่องไหนมาให้รับชมอีกนะครับ